สวัสดีค่ะสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคน มื้อนี้สาวบัวคำสิมาแกงเห็ดบดกินเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
เครื่องปรุงเราก็มี ตามนี้เนาะ มีเห็ดบด หรือทางนี้เขาเอิ้นหยังก็บ่รู้
เห็ดขอน
เห็ดขอนนี่
ชะอม
ชะอม บวบเหลี่ยม ตะไคร้ กระเทียม หอมแดงแล้วก็พริก
พริกแห้ง
พริกแห้งสุกก้อนผงชูรส รสผงรสดีแล้วก็ปลาแดกปลาร้าแล้วก็เกลือ มะขามเปียก เป็นสูตรของสาวบัวคำเนาะ สิมาเฮ็ดแกงเห็ดมื้อนี้ มาเริ่มตำกันเลยเนาะเอาพริกลงตำก่อน เอาเกลือใส่นิดหนึ่ง ก็โขลกให้ละเอียด ตำพริกพอหยาบๆเนาะก็บ่ แล้วก็เอา กระเทียมหัวหอมเราลงเลย ตะไคร้ ปีก็อยู่ในนี้เด้อกะปิ ใส่ลงไปเลย โขลกลงไปให้ละเอียด พี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวบัวคำ Channel แหน่เด้อจ้า คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ สาวบัวคำ Channel ทำคลิปดีๆต่อไปเด้อจ้า เข้ามาแล้วก็ชมให้มันจบเด้อพี่น้องเด้อ สิได้เห็นอิหยังเด็ดๆ พริกเราก็ตำเครื่องแกงเราก็ตำเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ละเอียดดีแล้วเตรียมปิดแกงกันเลย ข้างหม้อไว้ หม้อที่เราค้างไว้น้ำก็เดือดแล้วเนาะ ก็มาใส่เครื่องแกงที่เราตำโขลกไว้นี่ ใส่ลงไปเลย ปลาร้า ปลาแดก ผงรสดี ผงชูรส มะขามเปียก นิดนึง เห็ดบดเห็ดขอน ใส่ลงไป โอ้ เลยหม้อไปอันนึง บวบใส่ลงไปเลย ผักสะอมเอาไว้ใส่ทีหลัง แกงเห็ด จะแซ่บบ่พี่น้องหอมหอมหอม บ้านข่อย หอมบ้านโคกพี่น้อง คนเหนือเขาบอกว่าหอม อ่าก็เป็นการเสร็จสิ้นเครื่องปรุงเฮาลงไว้แต่เนาะ ปิดฝาหม้อไว้ จนกว่ามันสุกแล้วจึงมาเปิดเบิ่งใหม่ สุกแล้วพี่น้อง มาเปิดเบิ่งกันเลย ว้าว ผักขาใส่ด้วยผักสะอม หอมไหมคะเพื่อนๆ หอมไปถึงบ้านนั้นอยู่บ่จ้า แกงเห็ด บดใส่ผักขาแซ่บๆพี่น้องเข้ามากก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวคำเด้อจ้าสาวบัวคำ Channel คิดฮอดคิดถึงกันเด้อเพื่อนๆอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า สิไปฮอดไปถึงเบิดซุเรือนแต่ว่าสิช้าแหน่ก็รอ สักแป๊บหนึ่งนะก็สิไปให้ทั่วให้ถึงจ้า อยู่นำกันไปโดนๆเป็นกำลังใจกันเด้อจ้าเด้อ มาปิดแก๊สเลย พักขึ้น แกงเห็ดเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า มากินกันเลยจ้า มาเด้อเพื่อนๆมากินนำข่อยเด้อแกงเห็ดแซ่บๆก็ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้กันเด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวคำ Channel แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า